สวัสดีครับมาพบกับผมกับที่เกม LINE rangers กันอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็สวัสดีวันลอยกระทงด้วยนะครับอ่ะก็ใครที่ไปเป็นคู่นะครับก็เชิญมึงไปเลยนะครับส่วนผมโอ้โหแน่นอน ก็ไปคนเดียวนะครับไม่มีคู่ไม่มีแฟนโอ้เสียใจโอเคช่างมันนะครับ ปล่อยมันผ่านไป <laughs> ช่างมันโอเคเราก็มาสรุปเออไม่ใช่เราก็จะมาพูดในเกี่ยวกับคลิปนี้เลยดีกว่านะครับอ่าในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาบอกเทคนิคของผมสักหน่อยแล้วกันนะมาแชร์เทคนิคของผมนะ นะครับว่าจะเคลียร์ quest ประจำวันให้มันแบบประหยัดเวลามากที่สุดใช้เวลาน้อยที่สุดนะครับมันต้องทำยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับผมก็จะมาแชร์สักหน่อยก็แล้วกันนะครับโดยที่แบบผมมี ไอ ดี ค่อนข้างจะเยอะนะเออมันก็เลยแบบต้องการ ประหยัดเวลาด้วยแล้วก็มันอยากให้มันแบบเสร็จแบบไวๆนะเพื่อจะได้ไปเล่น ไอ ดี ถัดไปนะครับเนาะ ก็เลยแบบเออมาทำคลิปนี้ บอกมือใหม่บอกมือเก่าอะไรสักหน่อยก็ได้นะครับนะมือเก่าก็ปัจจุบันเนี่ยมันก็ต้องเล่นในส่วนของ หอคอยอนันต์ด้วยนะครับนะในแต่ละวันนะแต่ก่อนเนี่ยมันไม่ได้เล่นหอคอยอนันต์ด้วยนะ <laughs> เออนะก็ตอนนี้มันปรับอัปเดตมาใหม่เนาะหอคอยอนันต์นะครับ โอเคมาก็เข้าเรื่องกันก่อนเลยนะครับ เข้าเรื่องกันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับนะก็ขั้นแรกนะครับก็ซื้อป๋องเบียร์มาก่อนนะหนึ่งป๋องเนาะก็ใช้เป็น เอ่อ point F นะครับเป็น point F เนาะเอ่อส่วน point F เนี่ยหาได้ยังไงนะครับก็ให้เพื่อนส่ง point F มาให้นะครับหรือเราก็จะ ไป ช่วยแบบช่วยเหลือเพื่อนก็ได้นะอ่านะครับก็จะได้ค่า F มาด้วยนะครับโอเคนะครับส่วนทอส่วนอันถัดไปนะครับก็มาเล่นในส่วนของ stage พิเศษก่อนนะครับก็เล่นในส่วนของด่านธาตุก่อนเนาะก็เล่นด่านสี่ ห้า หกนะครับอ่ะผมเล่นด่านหกก่อนเลยละกันนะครับแล้วก็เล่นด่านถัดไปนะครับก็เป็นด่านหัวกะโหลก นะครับก็เล่นสี่ ห้า หกนะครับ ก็คือแบบให้มันแบบประหยัดเวลาที่สุดนะก็เล่นด่านแค่สี่ ห้า หกนี่แหละนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นช่วงอ่าอีเวนต์ collabo มานะครับ มันก็จะได้แบบอ่า เป็นแบบมีดาวเคราะห์ collabo มาเนาะก็ให้เล่นหมดเหมาหมดเลยนะครับเล่นหนึ่งถึงหกเลยนะ มันก็จะ ได้เลเวลเพิ่มแล้วก็ได้ของรางวัลเยอะด้วยเนาะ แล้วก็ได้เป็นตัว พี ร้อยนะครับอันนี้ต้องเก็บนะถ้าเป็นดาวถ้าเป็นแบบมีดาวเคราะห์ collabo นะเป็นช่วงอีเวนต์ collabo มานะครับก็ ตรงเนี้ยมันต้องเก็บด้วยนะครับแต่ถ้ามันเป็นช่วงเนี้ยที่ผมเล่นอยู่นะครับตรงนี้ก็คือแบบมันไม่ใช่เป็นช่วง collabo มานะก็แบบเล่นแบบเน้นๆแบบนี้ไปก่อนก็แล้วกันนะครับ ก็ เล่นดาวเล่นดาวเคราะห์ธาตุแล้วก็หัวกะโหลกแค่นี้พอนะครับในด่านสี่ถึงหกนะครับโอเคนะโอเคเดี๋ยวเราไป เล่นด่านหัวกะโหลกกันต่อเลยดีกว่านะครับคืออย่างอื่นผมเล่นไปหมดเคลียร์หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะนี่นะผมเล่นหมดแล้วนะครับเหลือแค่ด่านหกด่านเดียว นะครับ มาก็ เล่นกันต่อเลยดีกว่านะครับด่านสุดท้ายนะด่านที่หกนะครับด่านหัวกะโหลกหินนะครับ ก็เล่นถ้าแบบ เข้ามาแรกๆนะครับผมใหม่ๆเนาะก็เล่นด่านสี่ห้าหกที่ผมพูดไปนะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวผมตีไปเลยนะแล้วก็กดไอเทมช่วยก็ได้นะ อ่ากด อมตะมาเลยก่อนก็ได้นะครับแล้วก็กด ปล่อย ranger ออกมานะครับ นี่เนาะแล้วก็พัดพายุไปนะครับ แค่แข็งด้วยอัด แค่แข็งอัดป้อมนะครับ ลูกไฟลงไปด้วยอะไรเงี้ยนะครับผมมันก็จะแบบเออเคลียร์ monster ได้แบบเร็วขึ้นเนาะมันก็จะแบบเออได้แบบ ประหยัดเวลานะเออนะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็รับของไปนะครับนี่นะครับถ้าใช้ทีม พี ร้อยด้วยมันก็จะเออมีของรางวัลเยอะนะครับของ drop เยอะเนาะโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ stage พิเศษนะครับ โอเคทิ้งทวนอีกรอบนะครับก็ให้เล่น ดาวเคราะห์โคโลโบเหมาหมดเลยก็แล้วกันนะครับถ้าเล่นในช่วงอีเวนต์โคโลโบเนาะถ้าไม่มีอีเวนต์โคโลโบนะครับ ก็เล่นในส่วนของด่านธาตุสี่ห้าหกแล้วก็เล่นด่านหัวกะโหลกสี่ห้าหกนะครับ ก็คือมันก็จะได้ประหยัดเวลานิดนึงแล้วก็มีของฟาร์มค่อนข้างจะเออพอจะมีบ้างนะก็ไม่น้อยเกินไปนะครับก็พอจะมีนั่นแหละเออเนาะแต่ถ้าใครมี พี ร้อยนะครับก็ นั่นแหละมันก็จะมีของเยอะนิดนึงนะครับโอเคอันถัดไปเราก็มาไต่หัวคอยกันต่อนะ นะครับในส่วนของหัวคอยนะครับอันนั้นเนี่ยนะครับผม มันปรับโฉมใหม่มานะครับเออมันก็ยากขึ้นมาหายากเลยนะครับตอนนี้คือมันก็อืมบอกตามตรงนะครับ ตึงเปรี้ยเลยนะครับ <laughs> คือตึงมากๆนะครับผมใช้เวลาเล่นแบบ คือนานมากๆเลยแหละเออนะครับในแต่ละด่านเนี่ยบางด่านก็เล่นแบบโอ้โห สิบกว่านาทีสิบห้ากว่านาทียี่สิบกว่านาทีก็เคยมีนะครับ <laughs> เออ นะ แต่ก็อันนี้ผมมาเล่นแบบตัวอย่างให้ดูก่อนละกันนะเพราะว่าผมเล่นถึงด่านห้าสิบแล้วนะครับ ก็ในส่วนของด่านนี้นะครับก็ค่อนข้างจะก็ตึงเหมือนกันนั่นแหละนะแต่ก็ ผ่านได้เออประมาณ ก็เร็วประมาณนึงนั่นแหละ <laughs> เนาะถ้าใครมี ranger เยอะๆเออ ranger ดีๆมีเกียร์เทพๆอะไรเงี้ยมันก็จะผ่านได้เร็วอยู่นะ แต่อันนี้แล้วก็ นะเราไม่มี พวก ranger ดีๆแบบหรูหราแบบโหดๆเนาะ ก็จะผ่านค่อนข้างจะนานนะครับใช้เวลา เยอะอยู่พอสมควรนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะเออ โอเคแล้วก็ตีไปนะครับผม เอ้ยบอสเมื่อไหร่จะตายเนี่ยอึดอึด ด่านบอสห้าสิบนะครับ โอเคยังไงจะตายหรือเปล่า อยู่ตรงไหนวะเนี่ย หาไม่เจอบอสอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยนั่นอยู่นั่นอยู่เลนล่างนะครับ เราก็ปล่อยเน้นเลนล่าง โอเคนะครับ ก็แตกเรียบร้อยแล้ว โอ้โห คือมันค่อนข้างจะตึงเลยแหละนะ ปรับใหม่ครั้งนี้คือแบบ มันก็ใช้ อ่า วันละสามดาบนะ เออ ก็ต้องแบบไต่ทุกวันด้วยนะครับ โอเคนะครับ เราไปเล่นในส่วนของอันถัดไปเลยดีกว่านะครับ ก็กดมาที่ตรงนี้นะ เวลาจะเล่นอันถัดไปนะครับ ก็กดตรงรูปสามเหลี่ยมนะ แล้วก็มาเลือก ที่กิลเลยนะครับ อ่า ก็เข้ามาที่กิลแล้วผมก็จะเล่นตี guild raid ก่อนละกันนะครับ ก็วันละสามดาบเหมือนกัน แล้วก็มาเล่นสามดาบเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็จะมาตีแล้วกันละกันนะ ผมเหลือหนึ่งดาบ โอเค ก็ตีไปนะครับ ก็ใช้เป็นทีมสะท้อนนะ เออ แล้วก็สู้กับบอสที่มันสะท้อนได้นะครับ อันนี้มัน ทำไมมันเก่งจังอะ <laughs> โหโห แล้วเพื่อนก็ไม่ออกมาช่วยด้วยนะ เพื่อนอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย เออ ดูท่าทางแบบนี้แล้วมันสู้ไม่ได้นะครับ เราก็อ่ะกดออกเลยก็แล้วกันนะ เพื่อประหยัดเวลานะ อ่ะกดออกเลยนะครับผม แล้วก็เล่นตามใหม่เลยก็ได้นะ อ่า อันนี้คือแบบสูตรแบบเร่งรีบนะครับ แบบเออไม่ซีเรียสอยู่แล้วเนาะ <laughs> นะครับ แล้วก็มาเล่นอันถัดไปนะครับผมก็วันนี้มันได้แบบตี guild อ่า war ด้วยเนาะ เราก็มาตี guild war เลยแล้วกันนะครับ สองรอบนะครับ ก็คือแบบตีสองดาบ <laughs> อ่า ก็ค่อนข้างจะตีเยอะนิดนึงนะ แบบเยอะนิดนึง แต่ก็นั่นแหละ ผมก็ มาตีก่อนแล้วกัน <laughs> เออ ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ อืม คือไหนๆก็เข้ามากิลแล้วก็เล่นให้มันหมดเลยก็แล้วกันนะครับ แต่ถ้าวันไหนมันไม่มีให้เดี๋ยวให้แบบมาตี guild war นะครับ ก็ไปอันถัดไปเลยก็ได้นะ แต่อันนี้คือ ยัง แต่อันนี้คือมันต้องตี ไม่ใช่ยังมาโถมันต้องตี guild guild war นะครับ นะ โอเค แล้วก็ตีไป อือฮึ เราก็ตีไปนะครับ ก็คือแบบ โอ้โห สู้ได้ไหมเนี่ย น่าจะสู้ไม่ได้นะครับ คือ ranger เราหมดแล้วอ่ะ เออ ranger เขายังเยอะอยู่เลย อืม อืม ไม่ ไม่น่าจะรอด โอเคนะครับ โอ้โห โดน โดน อ่ะ เรากดออกเลยแล้วกัน เอาหมด หมดเวลาแล้ว โอเค แล้วเรามาตีอีกรอบนึงก็แล้วกันนะ มันตีสองรอบนะ โอเคนะครับ ในแต่ละ วันนะครับ ที่มันให้ตี guild war หรือจะไม่ตีก็ได้นะ เออ แต่ก็แนะนำว่าต้องตีนะ เออ เพื่อจะให้มันแบบได้ เหรียญตากิลมา เยอะๆนะครับ แล้วเอามาแลกกบม่วงเนาะ กบ hyper นะครับ เก็บสะสมไว้นะครับผม เก็บไว้แบบอัพพวกตัวแสงมืดนะครับ <laughs> คือตอนนี้ก็รู้สึกเสียดายเสียใจมากๆเลยอะที่เปิดตัวของมูนเยลลี่ไม่ได้นะ ถ้าเปิดได้ก็คือได้ปั้นแม็กแน่นอนเนาะ แต่ก็เอออะถ้าในเมื่อมันเปิดไม่ได้ก็โอเคล้มเลิกนะครับผมตัดสินใจที่จะไม่เปิดแล้ว เอาไว้แบบอ่าแสงมืดเดือนหน้าเดือนถัดๆไปเรื่อยๆตัวถัดไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับ จนกว่ามันจะเปิดได้แหละ <coughs> ขออภัยนะครับ อ่ะก็น่าจะจบที่เรียบร้อยแล้วนะ ผมก็จะน่าจะชนะนะครับผมสำหรับรอบนี้เนาะ โอเคนะครับผม ตีไปปึ๊บปึ๊บ <laughs> อ่ะตีไปเลยนะครับผม เหลืออีกยี่สิบสี่วิ เลือดป้อมก็เหลือร้อยกว่าๆเนาะนะฮะ ranger ก็เยอะกว่าแล้วด้วย อ่า โอเคนะครับผม สิบ อ่าโอเค เรียบร้อย เลือดป้อมหมดก่อนเนาะ อ่า ก็คือถ้าแต่ละวันที่มันไม่มีตีตรงแบบตรงกิลวอลแบบเนี้ยก็คงจะประหยัดเวลาไปไปตีอันอื่นแล้ว <laughs> โอเค อันถัดไปนะครับ ก็คือห้องทดลองนะ ก็กดมาที่ห้องย่อยนะครับผม ห้องแปรรูป แล้วก็ย่อยหนึ่งอัน อ่ะ แค่นี้นะครับ <laughs> แต่ละวันผมย่อยแค่นี้นะครับ แล้วก็มารีกระดานกบสวยๆเนาะ หากระดานกบสวยๆเพื่อจะ โอ้ไม่ไม่ไม่สวยเลยโห เพื่อจะเอาพวกกบดำนะครับ เนาะ แล้วก็มาอันถัดไปนะครับผม ทีม แล้วก็อัพ นี่แหละครับผม ตัวเดียว <laughs> เออไม่รู้นะว่าใครทำเหมือนผมไหม ก็คือแบบกดตรงนี้แล้วก็มากดแบบตรงนี้ตรงนี้เพิ่ม แล้วก็นั่นนี่โน่น <laughs> โอเค อันถัดไปนะครับ ก็มาอัพเกียร์ แล้วก็เลือกอันนึง แล้วก็อัพเลย อ่ะ เอาสีดาวนี้นะครับ แล้วก็อัพไป ปึ๊บ นี่เสร็จ แล้วก็ไปอันถัดไปเลย ตี พี วี พี นะครับ พี วี พี เนี่ยค่อนข้างจะง่ายเลยนะ ในแต่ละวันนะครับ อ่า ก็เข้าไปนะผมเข้าไปตี แล้วก็กดยอมแพ้นะครับ <laughs> เออ มันก็ถือว่าตีแล้วนะ หรือจะปล่อยให้เขามาตีป้อมเราก็ได้นะ อ่า แล้วก็กดออกทันทีนะ แต่ว่าอันนี้ผมขอเอาคะแนนด้วยก็แล้วกันนะ ตีสักหนึ่งรอบนะครับ เออ ก็ตีไปนะครับผม รอบนี้ก็ชนะแน่นอน <laughs> ต้องเลือกทีมที่มันชนะค่อนข้างจะง่ายๆด้วยเนาะ อืม เพื่อความรวดเร็วนะครับ แล้วก็ประหยัดเวลาด้วย โอเค ก็โอ้โห เอามันพัดมานะครับโอเคแล้วก็พัดกลับเลย อ่ะ แช่แข็งอัดป้อมด้วยนะครับผม จะได้เคลียร์ ranger ฝ่ายตรงข้ามให้มันแบบหมดหมดไป อึ๊บอือฮึ ตัวบินก็ตีป้อมไปนะผมอ่าเรียบร้อยชนะครับผม อ่ะชนะแล้วนะครับผม <coughs> อ่ะขอไปขอไปโหเป็นไรก็ไม่รู้อ่ะ อ่ะก็ตีอันถัดไปนะครับผมก็เป็น stage หลักนะอ่าเข้าไปตี ด่านที่มันง่ายๆเลยก็ได้นะครับ ด่านที่มันง่ายๆแล้วก็ตีป้อมเอ่อป้อมฝ่ายแบบ monster เนี่ยมันอยู่ใกล้ๆเนี่ยนะครับเราก็เลือกด่านนั้นเลยก็ได้นะแต่ว่าผมจะเอาเป็นด่านนี้นะผมจะเอาแบบ ตัว พี ร้อยด้วยนะครับเป็นรถแอปเปิลนะ ก็ค่อนข้างจะ <laughs> ป้อมศัตรูป้อม monster เนี่ยก็อยู่ไกลนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรอ่าเราก็พัดพัดเอา ก็ได้นะครับเออประหยัดเวลา นะแต่ก็ตีไปชนะเลยนะครับนี่นะ โอเคแล้วก็กดไป อ่า พอเสร็จตรงนี้แล้วครับผมก็อันสุดท้ายนะครับ ก็เป็นในส่วนของตีจุตินะครับกดตรงสามเหลี่ยมแล้วก็เลือกตีจุติเนาะ อ่าแล้วก็เลือกจุติที่เราต้องการที่จะตีนะครับ เน้นเอาเป็นแบบตีอ่าชนะธาตุ กันด้วยนะอ่าชนะทางกันด้วยนะอ่าเห็นไหมก็ถ้ามันชนะทางกันแบบเนี้ยมันก็แบบเออแป๊บเดียวแตกนะครับเลือกระดับง่ายนะ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม quest ในแต่ละ quest ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นะ โอเคเดี๋ยวผมพาไปรับ quest ในแต่ละ quest เลยดีกว่าเนาะ แล้วเราก็แล้วเราก็ค่อยมาสรุปกันอีกทีนะครับในคลิปนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวไปรับที่พาสเลยนะครับ นี่นะครับก็รับไปเลยนะ อ่าฮะ ทุกวันนี้ต้องเล่นนะครับภารกิจในแต่ละ quest เนาะประจำวันเนี่ย แต่แต่ละวันมันต้องทำมันต้องเคลียร์ เนาะเพราะว่ามันมีอ่าภารกิจ อ่าสะสม ในส่วนของฟักทองนะครับ ให้มันถึงยี่สิบแปด อ่าอันนะครับให้มันแบบ มันจะได้เป็นแบบกบม่วงมาฟรีๆหนึ่งตัวนะครับ โอเคเรามาสรุปเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมที่อ่าให้เข้ามานะครับผมตอนแรกนะก็ให้ซื้อป๋องเบียร์มาหนึ่งกระป๋องแล้วก็เข้ามาเล่นด่าน stage พิเศษก่อนนะครับเพราะว่า stage พิเศษเนี่ยมันก็ค่อนข้างน่าจะเล่นนานนะครับเล่นด่านถึงอ่าสี่ถึงหกอันนี้นะครับผมทั้งด่านธาตุแล้วก็ด่านกะโหลกต่อไปนะครับในส่วนของหอคอยอนันต์นะครับก็เล่นก่อนอยู่แล้วนะเพราะว่าหลังๆมาเนี่ยด่านมันค่อนข้างที่จะตึงเปรี้ยเลยนะครับ เนาะโอเคนะครับ สรุปเวลาเลยก็แล้วกันนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ กว่านาทีนะครับ โดยที่ผมตี guild war ด้วยนะ เออถ้าถ้าไม่ตีนะครับ ก็จะใช้เวลาสั้นกว่านี้นะ ประหยัดกว่านี้นะครับ ส่วนเพื่อนๆนะครับ ใครที่ทำเวลาได้เร็วกว่าผม ได้น้อยกว่าผม ประหยัดกว่าผมเนี่ย ก็บอกเคล็ดลับให้ผมหน่อยก็ได้นะครับ ใต้คอมเมนต์นี้นะครับ นะ บอกกันหน่อยก็ได้ยิ่งดีนะครับ โอเคนะครับ หากใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรฝากติดตามดูด้วยนะครับ โอเค คลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและขอกล่าวสวัสดีครับ